ฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลังถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝันบางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชิญฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลังถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝันบางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชิญฉันมีความคิดกับสองมือและสองเท้าบางครั้งชีวิตจะคิดไกลใจปวดร้าวจะไม่ขอพรให้ฉันได้ดีอย่างใครเขาถึงเวลาจงลงนอนและพร้อมลุยในยามเช้าฉันยังจำได้ดีย้อนเวลากลับไปก็2 ปีที่แล้วบัตรรถฉันยังไม่มีฉันมีความฝันความหลังฉันเดินตามฝันฉันทำมาทุกวิธีฉันยังจำได้ดีฉันยังจำได้ดีฉันทำมาทุกวิธี บันทึกในเราลง story บ้านกูจนแล้วก็เป็นหนี้ลูกชายคนโตกูเลยเป็นพี่กูเดินผ่านมากับเพลงกูเลยเต็มที่กูเดินมากับเพลงเรื่องไม่ดีเก็บเองก็กระโดดขึ้น airplane กูจะไม่ยอมให้ใครมาแทนฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลังถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝันบางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชิญฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลังถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝันบางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชิญมันจะไม่เป็นแค่ฝันฉันได้เดินทางมาไกลสองมือกำไม้เพราะฉันเชื่อในสิ่งที่หวังฉันได้พิสูจน์ตามใจถึงแม้จะเหนื่อยกายแต่ก็มีคนรอข้างหลังแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ฝันแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ฝันเพราะไอ้เฮียนี่แหละคือฉัน
กูออกจากบ้านมาพร้อมน้ำตาของพ่อกับแม่กูตีรถขึ้นมาจากใต้มาอยู่เมืองกรุงกูว่ามันทางกูแต่ไม่เป็นดังหวังเพื่อคนข้างหลังกูเลยต้องห้ามตายและในความสำเร็จยังมีคนรอดูกูอีกมากมายวันนั้นแหละเนาะที่พ่อของกูอารมณ์แทบจับก็เพราะกูเดินออกมาจากบ้านไม่รู้วันไหนกูไปไม่กลับกูไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของคนข้างหลังที่คอยมาผลักดันกูกูเอาแต่ตัวของกูกูมีเหตุผลของกูในเมื่อกูเลือก กูคิดอย่างเดียวคือต้องทำให้ดีเอาถ้วยรางวัลไปชู จะทำให้รู้ว่าตัวกูมีดีเดินออกจากบ้านกูรู้ อุปสรรคข้างหน้ายังไงก็มีไม่ทิ้งน้ำตาพ่อแม่ฟรีๆยังไงสักวันแม่คงจะรู้เอง
ฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลัง ถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝัน บางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดิน แต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชิญฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลัง ถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝัน บางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดิน แต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชิญ
ขอเสียงให้ Beat Band